เปิดติดแต่ว่าภาพไม่ขึ้นนะครับผมอันนี้ก็ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ คือหลายคนนะครับผมก็อาจจะเจออาการเหล่านี้นะฮะโดยเฉพาะ PlayStation 2 Slim นะครับ แล้วแต่รุ่นก็แล้วแต่ท่านผู้ชมที่เจอนะฮะก็คืออาการแบบว่า เปิดติดนะครับผมแต่ว่าภาพมันไม่มีอะไรเงี้ยคือมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะฮะแต่นี่คือผมซ่อมเสร็จแล้ว แต่ว่าผมจะเอามาอธิบายนะครับผมเดี๋ยวจะเอามาอธิบายเล็กๆน้อยๆนะครับว่ามันเกิดจากอะไร ท่านผู้ชมเห็นแผงหรือว่าบอร์ดไหมครับ ก็จะเห็นได้ว่าในบอร์ดนั้นนะครับผมก็จะมี part อิเล็กทรอนิกส์เยอะแยะเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น IC หรือว่า capacitor หรือว่าพวก SMT ต่างๆนะครับผมซึ่งตรงนี้นะฮะมันก็เป็น part อิเล็กทรอนิกส์นะครับผมหรือว่าเรียกพวก SMT นะฮะ ในกรณีที่มันเสียนะครับผมจะบอกเลยนะครับว่ามันเสียจากจุดไหน นะครับผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันเสียจาก IC นะครับ IC ก็คือเป็น IC พวกนี้อย่าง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 นี้นะฮะ คืออาการที่แบบว่าเปิดติดภาพไม่มาเนี่ยมันมีหลายแบบนะครับมันมีหลายแบบที่ หลายๆคนเจอแต่อาจจะเป็นอาการเดียวกันแต่ว่าเวลาเสียเนี่ย มันสามารถเสียได้หลายอย่าง นะครับตรงนี้ผมก็ไม่สามารถตอบได้แต่ผมบอกได้ครับว่ามันเกิดจากตัวไหนก็คือเกิดจากพวก IC นี่แหละนะครับพวก IC หรือว่าพวก resistor เล็กๆนะครับ ก็ลองใช้ มัลติมิเตอร์เช็คเอานะครับผมหลายๆคนก็อยากจะซ่อมเป็นนะครับ ทางนี้นะครับผมมันจะมี2ด้านเนาะ เห็นไหมครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยก็ลองวัดค่าแล้วก็หา ค่าโอห์มค่าต่างๆที่มันเสียหายดูนะครับ ก็จะประมาณนี้อันนี้คือซ่อมเสร็จแล้วแล้วก็ล้างบอร์ดให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดดู ก็ประมาณนี้นะครับ ติดนะเห็นไหมครับ คือก่อนหน้านี้คือไม่ติด ก็ประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับหลายๆคนก็อาจจะเจอปัญหาเหล่านี้ก็ลองทักแชทมาคุยนะครับผมยังไงผมจะทิ้งที่อยู่ในการติดต่อหรือใครสนใจอยากจะส่งมาซ่อมไม่กล้าทำเองกลัวพังนะครับก็สามารถส่งมาซ่อมกับผมได้นะครับคือต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าใครทำไม่เป็นหรือว่าไม่มีความรู้ หรืออยากจะฝึกหัดก็ลองดูแล้วกันนะครับแต่ถ้าหากว่ากลัวพังก็ส่งซ่อม จาก ร้านใกล้บ้านก็ได้นะครับผมหากไม่มีก็ส่งมาที่ผมนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกับอาการนี้ด้วยนะฮะคือหลายคนก็คงจะเจอนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ